เสียงหัวใจของเขาเรียกร้องถึงคุณไหมนะคะ เสียงหัวใจของเขาเรียกร้องถึงคุณไหมคะ ไพ่ของ The High Priestess ขึ้นมานะคะคุณคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีแรงดึงดูดสำหรับเขามากค่ะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ต่อเขามากๆค่ะคุณ เขาหลงใหลคุณนะ ถ้าเป็น The High Priestess ขึ้นมาค่ะคุณนะคะ คุณดึงดูดเขานะคะ คุณทำให้เขาอยากค้นหาตัวของคุณค่ะ คุณเป็นคนที่ลึกลับนะคะ เสน่ห์ของคุณเย้ายวนเขานะ ถ้าเป็น The High Priestess ขึ้นมาค่ะ Justice ขึ้นมานะคะ เขาก็จะให้ความยุติธรรมนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คุณที่จริงเนี่ย Justice นี่คือการตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจนะคะ ที่อยากจะมีคุณนั่นแหละ คือ Justice ขึ้นมานะคะ เสียงหัวใจของเขานะคะ เรียกร้องถึงคุณไหม เรียกร้องถึงคุณไหมคะ บุคคลคนนั้น 1 คทาขึ้นมาค่ะ คุณคะ ค่อนข้างที่จะเริ่มต้นนะคะ สานสัมพันธ์กับคุณนะคะ 1 คทานะคะ มีสิ่งดีๆเข้ามาในหัวของเขา ในความรู้สึกของเขาเช่นกันค่ะ คุณ 5 ถ้วยขึ้นมานะคะ คุณคนนี้คิดถึงคุณนะคะ คิดถึงคุณมากๆค่ะ คุณขา คุณขา คุณมีอิทธิพลกับเขานะคะ คุณทำให้เขาคิดถึงคุณค่ะนะคะ แปลว่าเสียงหัวใจของเขา นะคะ เรียกร้องถึงคุณค่ะ เพราะเขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ 5 ถ้วยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ โอเค รับเอาพลังงานดีๆ พลังงานบวกๆไปค่ะ